มันเป็นฉบับ เอ ไอ ฉบับ เอ ไอ นี่คือยังไง ก็คือว่ามันเสียงพัดลมมันแทรกคอมพิวเตอร์รู้เรื่อง เอ ไอ รู้เรื่องเราฟังรู้เรื่องยากนอกจากเราจะเปิดเสียงอย่างมากมายเข้าใจเนาะ สวัสดีคุณราณีคุณไก เอฟ ซี ค่ะ ชุด โหดสัตว์ ขอบคุณค่ะ ดอกแรกของวันนี้ ชื่อชุดว่าโหดสัตว์แล้วก็ไอปาร์ค แล้วก็เต็มเต็ม กดเข้าโปรไฟล์สองครั้งนะคะเอาขอบพระคุณนะครับคุณยูน กดเข้าโปรไฟล์ผมไปสองครั้งแล้วจะเห็นเดสก์ท็อปอยู่ตรงกลางนะ และทีนี้ก็ กดเดสก์ท็อปนั่นแหละ ฟังออกรายการก็ได้ ฟังเหมือนเราฟังวิทยุก็ได้แต่ฟังเป็นทีวี TikTok แบบนี้ก็ได้นะครับ แต่อย่าเล่นภาพซ้ำผมเด้อ มันเป็นลิขสิทธิ์นะครับเดี๋ยวจอจะดับเอา ถ้าอยากรู้ว่า